อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับผมพามาเจออีกหนึ่งตัวนะครับ กับตอนนี้ที่เป็นกระแสเลยครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับสำหรับเจ้ารุ่น Everest Platinum นะครับ แต่ตัวที่อยู่ข้างผมนะครับ ตัวนี้คือ Everest นะครับ Wildtrak นะครับ อดีตเคยเป็นตัวท็อป แต่ตอนนี้โดนแย่งชิงไปแล้วครับ จากเจ้าตัว Platinum เครื่อง วี ซิก นะครับ แต่ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเลยนะครับสำหรับเจ้า Everest Wildtrak นะครับคันนี้นะครับที่มีการตกแต่งชุดแต่ง Victor จัดเต็มนะครับพร้อมกับล้อแม็กและยางนะครับที่เป็น ยางแบบ อาร์ ที ด้วยนะครับคุณลูกค้าค่อนข้างมีความสปอร์ตสวยงามลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับเหมือนเช่นเคยยังไงฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไปด้วยนะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครมาครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับที่จัดให้กับเจ้าคันนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาค่าตัวแล้วก็แคมเปญพิเศษด้วยนะครับที่จัดให้กับทางคุณลูกค้าช่อง BRUNO FORD นะครับว่าแคมเปญพิเศษเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษขนาดไหนท่านใดที่สนใจพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับไปรับชมกันเลยมาครับคุณลูกค้ามารับฟังราคาค่าตัวนะครับของเจ้า Everest Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับอดีตเคยท็อปแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระแสอยู่นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ เป็น สี่คูณสี่ ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เองก็อย่างที่ทราบกันครับจะมากับเครื่องยนต์นะครับสองร้อยสิบแรงม้านะครับแรงบิดที่ห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับคุณลูกค้าตัวนี้ก็เรียนแบบนี้ครับว่าขับสนุกไม่ได้แพ้กันเลยนะครับแล้วก็นี่เลยครับสำหรับตัวนี้มีความพิเศษเป็นอย่างมากเนื่องจากมีการยัดชุดแต่งนะครับเป็น Victor เวอร์ชันสองนะครับพร้อมกับ ล้อขนาดยี่สิบนิ้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูนะครับเรียนแบบนี้ครับแคมเปญพิเศษเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมจัดให้เลยครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้าหรือท่านใดที่สนใจในชุดแต่งด้วยนะครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับพร้อมชุดแต่งให้ด้วยนะครับสนใจยังไงทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม ครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับของ Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยมาครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูเลยครับว่าความพิเศษความสวยงามเฟี้ยวฟ้าวของเจ้า Everest Wildtrak สีขาวนวลคันนี้นะครับยัดชุดแต่งอะไรลงไปบ้างนะครับแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับของท่านลูกค้าหลายๆท่านด้วยในการที่อยากจะตกแต่งนะครับ Everest ให้ออกมาในรูปแบบที่เป็นสไตล์ของท่านเองนะครับ เรียนแบบนี้ครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับในการตกแต่งมันคือการ custom นะครับมันเป็นสไตล์ของท่านเองท่านอยากจะได้แนวสปอร์ตนะครับแนวลุยดุดันนะครับหรือ แนวซิ่งมันทำได้หมดครับมันคือการ custom ครับคุณลูกค้านะครับอยากให้คุณลูกค้าลองพิจารณาในเรื่องรูปแบบหลายๆอย่างนะครับแล้วเราตกแต่งให้เป็นสไตล์การชอบของเราเองนะครับเพราะว่าการ custom เนี่ย นิยามของมันมัน กว้างนะครับไม่ได้ว่าจะต้องเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้งานเลยว่าต้องการ custom ให้มันออกมาในรูปแบบไหนมาครับเดี๋ยวผมพามาเดินดูนะครับให้เป็นแนวทางกันเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ EVEREST WILDTRAK สี่คูณสี่ Bi-Turbo นะครับไปรับชมกัน โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับจะเห็นว่าอันนี้คือโลโก้เดิมที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับคำว่า Wildtrak นะครับตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับแต่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับผมในส่วนของการตกแต่งของคันนี้นะครับจะเห็นว่าด้านหน้านะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือนี่เลยครับชุดกระจังหน้านะครับจากของเดิมนะครับที่เป็นโลโก้ Ford จะมีคาดโลโก้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นชุดตะแกรง ทรงวิกเตอร์นะครับคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นทรงวิกเตอร์นะครับเป็น part body kit design นะครับสำหรับรุ่นตัว Everest เลยนะครับ Ranger ก็มีนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นของ Everest นะครับสวยงามจริงๆครับพร้อมกับไฟสิวแบบ minimal light นะครับเห็นไหมครับที่ติดตั้งมาให้สามจุดที่ตัวกระจังด้านหน้านะครับแล้วก็ไฟที่ติดตั้งคู่มาให้นะครับซึ่งไฟตัวนี้นะครับจะติดเมื่อเวลาคุณลูกค้าสตาร์ทรถไฟ daytime ติดนะครับไฟนี้ก็จะติดพร้อมไฟ daytime ด้วยนะครับให้ความสวยงามมากครับเวลาวิ่งกลางคืนนะครับผมแล้วก็ส่วนที่ให้มาจากโรงงานเลยก็จะมีตัวนี้เลยครับโคมไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับเป็น High Performance เลยนะครับซึ่งตอนนี้โคมชนิดนี้นะครับอัจฉริยะและชาญฉลาดที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับสำหรับโคมไฟที่เป็นโคมไฟอัจฉริยะนะครับซึ่งทางฟอร์ดเราให้มาเลยนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ตัวสเปคด้านหน้านะครับของรุ่น Wildtrak เองนะครับที่ให้มาก็ที่มาจากโรงงานเลยนะครับจะมีกล้องหน้านะครับเป็นหมวดกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมอ่าเป็นกล้องมองในมุมอับนะครับตัวนี้จะมี ที่ปัดคล้ายๆที่ฉีดน้ำนะครับเอาไว้ล้างกล้องให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่าอันนี้คือความพิเศษเลยนะครับบวกมาด้วยกับนี่เลยครับด้านล่างอ่าเรดาร์นะครับผมที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับจะเห็นว่าแบรนด์วิกเตอร์ให้มาค่อนข้างสวยเลยนะครับคุณลูกค้าจะมีคำว่าวิกเตอร์ด้วยนะครับพร้อมกับเว้นไอ้ตรงจุดห่วงลากจูง ให้สองจุดนะครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับของรุ่น Wildtrak เองนะครับก็จะมีทั้งหมดหกจุดนะครับคุณลูกค้าตั้งแต่คิ้วข้างเลยนะครับ คิ้วข้างไล่ขึ้นมาเลยนะครับ ด้านหน้าหกจุดนะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีทั้งหมดหกจุดเหมือนกันนะครับในการในตัวเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ด้านหน้าพร้อมกับ ไฟตัดหมอกแบบลูกแก้วนะครับเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับซึ่งไฟพวกนี้นะครับจะติดเวลาคุณลูกค้าสมมติคุณลูกค้าเลี้ยวขวานะครับหักพวงมาลัยไปทางขวาไฟฝั่งขวาก็จะติดขึ้นมาให้อันนี้ความชาญฉลาดเลยครับที่ทำงานควบคู่กับตัว โคมไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับผมมาครับเดี๋ยวไปเดินดูด้านข้างกันต่อว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรเข้าไปบ้างเรียนแบบนี้ครับว่าสวยงามจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้ EVEREST WILDTRAK สี่คูณสี่ Bi-Turbo มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านข้างเลยนะครับผมอ่าสังเกตดีๆนะครับว่า ตัวใหม่แล้วนะครับตัวคีบข้างนะครับจะไม่มีสัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo แล้วนะครับตอนนี้อ่าอันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับผมจะตัดคำว่า Bi-Turbo ออกแต่ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak จำง่ายๆเลยครับมันคือเครื่อง Bi-Turbo นะครับเทอร์โบคู่นะครับและความพิเศษของชุดแต่งนะครับที่เป็น part Victor ก็จะเป็นคิ้วนะครับสีดำเงานะครับขนาดโดยประมาณ สาม นิ้วผมวางลงไปเลยเห็นไหมครับติดตั้งมาให้ด้วยนะครับและนี่ครับพระเอกเลยสวยเด่นเป็นสง่ารองเท้าคล้ายๆรองเท้าแก้วของซินเดอเรลล่าเลยครับตัวนี้ยิ่งกว่ารองเท้าแก้วครับอ่าเป็นล้อลายเขากวางนะครับตัวนี้จะมีออฟเซ็ตนะแต่ออฟเซ็ตไม่มากนะครับคุณลูกค้า โดยประมาณสามประมาณสามนิ้วผมครับที่วางลงไปของออฟเซ็ตล้อตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับรัดมาด้วยยางโตโยไทนะครับเป็น Open Country นะครับเป็น อาร์ ที ก็คือยางใช้ Road and Track นะครับไม่ได้ลุยจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับคุณลูกค้าขนาดยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้าทับยี่สิบ นะครับอันนี้คือสเปคยางที่ใส่เข้าไปของเจ้าคันนี้เลยนะครับสวยจริงๆครับคุณลูกค้าเดี๋ยวลองให้ดูในมุมด้านหน้านิดนึงนะครับจะออกล้นๆนิดนึงครับให้ความ โอ้โหแบบ สปอร์ตนะครับคุณลูกค้าบวกกับลุยก็ได้ครับโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวจริงๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือจะเป็นสติกเกอร์คาดนะครับคำว่า Everest นะครับจะไล่ไล่ตั้งแต่ตัว กระโปรงเอ้ยไล่ตั้งแต่กาบข้างด้านหน้าเลยครับคุณลูกค้าจะเป็นสติกเกอร์คาดยาวมาเลยครับเห็นไหมครับ ยาวมาจนสุดด้านหลังเลยและด้านหลังจะมีเขียนคำว่า performance ด้วยนะครับผมตัวนี้มีการติดตั้ง ฝาถังน้ำมันด้วยนะครับเป็นคำว่า Everest แล้วก็ตัวเบ้ารองมือจับนะครับเป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับของตัว Everest นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนแจ้งครับตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak เพราะฉะนั้นราวหลังคาของเขานะครับจะเป็นราวหลังคาแบบยกสูงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะรุ่น Wildtrak เลยนะครับ แล้วก็รุ่น Wildtrak เองเนี่ยพวกหูกระจกหูช้างต่างๆเนี่ย สีจะเป็นสีตัดกับตัวรถนะครับ พวกกระจกหูช้างต่างๆจะเป็นสีตัดกับตัวรถนะอ่า เห็นไหมครับพร้อมมากับไฟเลี้ยวกล้องสามร้อยหกสิบองศากล้องมองในมุมอับนะครับไฟส่องสว่างเวลาคุณลูกค้าขึ้นรถพร้อมกับ blind spot นะครับที่มีมาให้ในกระจกมองข้างอ่าและนี่ครับก็จะมีตัวหนังสือคำว่า Wildtrak ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับแต่ตัวนี้นะครับอันนี้คุณลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นชุดแต่งกาบข้างนะครับค่อนข้างมีความสปอร์ตสวยงามครับไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อลังการอะไรนะครับแต่ให้ความเรียบหรูพรีเมียมเป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับชุดแต่งที่ติดตั้งเข้าไปราวบันได ด้านล่างนะครับก็เป็นพื้นผิว พี วี ซี นะครับผิวหยาบกันลื่นด้วยนะครับสวยงามลงตัวจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้ มาเดี๋ยวผมพาวนดูรอบหลังครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับเจ้าคันนี้ครับ EVEREST Wildtrak สี่คูณสี่ Bi-Turbo ครับ มาครับมาดูในส่วนของด้านหลังนิดนึงนะครับคุณลูกค้าก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าด้านหลังนะครับชุดแต่ง Victor เองเนี่ยจะมาพร้อมกับ เห็นไหมครับ จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะครับที่เป็นสปอยเลอร์จากของเดิมเนี่ยจะสั้นนะครับ แต่ว่าชุดนี้จะยื่นออกมานะครับ ให้ความสปอร์ตเป็นอย่างมากเลย แล้วก็มีการเว้นตัวไฟดวงที่ สาม ด้วยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ ตัวนี้มีการ wrap สติกเกอร์เพิ่มเติมนะครับ ให้ดูตัดนิดนึงนะครับ ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับคุณลูกค้า อ่า ตัวด้านหลังนะครับ ไฟก็เป็น full แบบ Full แอล อี ดี นะครับคุณลูกค้าพร้อมกับตัวหนังสือนะครับคำว่า Everest นะครับที่มีมาให้ในชุดโคมไฟเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับคุณลูกค้าตัวสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับแต่ตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับจะไม่มีคำว่าสี่คูณสี่แล้วนะครับ จะมีแค่บอกรุ่นอย่างเดียวนะครับคุณลูกค้า พร้อมกับนี่ครับ สเกิร์ตหลังนะครับที่เป็นชุด body kit นะครับของชุด Victor นะครับที่ติดตั้งมาให้นะครับ ปลายท่อจะเป็น ลักษณะคล้ายๆเลขแปดคล้ายๆเลขแปดนะครับคุณลูกค้าคล้ายๆตัว Infinity นะครับตัวนี้เป็นชุด body kit นะครับของแบรนด์ Victor เลย สวยงามจริงๆครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับอีก หก จุดนะครับ เพราะฉะนั้นคันใหญ่จริงครับ แต่ขี่ง่ายดายมากครับคุณลูกค้า ท่านใดที่อยากลองอยากสัมผัสเรียนเชิญเลยครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยครับ แล้วก็ตอนนี้มีการเปิดตัวของเจ้ารุ่น วี ซิก แล้วนะครับ Platinum นะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปในคลิปก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เหลือคิวอีกเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านเท่านั้นครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เป็นตัว limited แน่นอนนะครับสำหรับเจ้ารุ่น Everest Platinum วี ซิก นะครับ กับราคาค่าตัวแค่ สอง ล้านกว่าบาท สอง ล้านต้นๆเอง ท่านใดสนใจรีบทักสอบถามผมได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับการพาเดินดูนะครับสเปคของเดิมที่มาจากโรงงานรอบคันนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งที่มีการตกแต่งเข้าไปนะครับเรียนแบบนี้ครับเน้นย้ำอีกทีเลยโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ยพิเศษเลยครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับหรือท่านใดต้องการชุดแต่งด้วยนะครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษพร้อมชุดแต่งด้วยนะครับคุณลูกค้าสนใจยังไงทักมาพูดคุยสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับแล้วก็ยังไงรบกวนฝากช่อง Bruno Ford ของผมไว้ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดนะครับคลิปการรีวิวรถ Ford ในทุกๆรุ่นนะครับที่เรามีจำหน่ายณปัจจุบันแล้วก็โปรโมชั่นดีๆที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า Everest Wildtrak แต่งเต็มคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันว่าผมจะพาไปเจอกับ New Ranger เรารุ่นไหนนะครับที่มีจำหน่ายอีกเรียนแบบนี้ครับว่า อาจจะมี วี หก นะครับเป็นตัว Ranger Wildtrak วี หก เข้ามาให้ได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวถ้ามายังไงผมจะรีบรีวิวให้เห็นเลยพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า Everest Wildtrak นะครับสีขาวพร้อมชุดแต่ง Victor ไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันคลิปหน้าว่ามีตัวไหนรุ่นไหนมานำเสนอแคมเปญแบบไหนพิเศษพิเศษมานำเสนอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ